นมมานมมานมมา นมไม่มานะเพราะยังไม่ได้ซื้อแค่ วันอาทิตย์ เช้าสดใสของทุกคนใช่ไหม มองไม่ขยับค่ะ morning ไง สวัสดีค่ะนี่เสียงหวานเหลือเกินแต่เขาจะได้ไม่ออกนะ สวัสดีค่ะ ตานี้แหละเราบอกเลยกินไก่ ตาแรกของวันนี้นะคะใครที่เข้ามานี่พลาดแล้ว <laughs> โดลาซื่อแล้วค่ะทุกคน morning นะคะทุกคนวันนี้นะคะแพ้คนผมสั้น ผมอาจจะสั้นนะคะแต่รักฉันยาวเอ้ยอะไรยาววะเนี่ย น่าจะยังอื่นนะน่าจะยังอื่นนะแขนขายาวอะไรแบบนี้ จ้า สดชื่นอ่ะน้ำมะพร้าวตอนเช้า ตื่นเช้าจังโอ้โห 8:48 บอกตื่นเช้าจัง วันนี้ก็ไม่เช้านะ
Okay.
ไม่เช้านะก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะหมายถึงคนนะ สวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะกราบสวัสดีเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3ด้วยค่ะทำไมเพื่อนไม่ยอมเปิดไมค์เพื่อนไม่บักหรอ บัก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 
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับ
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หอยอ่ะ
สวัสดีครับ
หอยอ่ะหอยอ่ะหอยอ่ะของเรานี้สวัสดีแล้วกันนะคะ เอวมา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  นมมานมมานมมา นมไม่มานะเพราะยังไม่ได้ซื้อแห่เครียด ไหวหมดนะบอกเลยให้หมดเครื่องเลย เอาหมดเครื่องอีกแล้วโอ้ยอย่าหาพูด ฮัลโหล500 เมตร
เพื่อน stream เหรอครับ
ตรงไหน รู้ได้ไงเนี่ยยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อไม่ต้องพูดแล้วครับ
ดังดัง
ไม่ต้องพูดหรอ
มันมีแค่สองตัวครับอยู่ตรงกลางเลย
จริงเหรอกลางใจหรือว่ากลางไหนคะ อะไรกันครับเนี่ย แนบดูมันนะมันอยู่หลังกำแพงแอบไปเพื่อกระโดดเหรอ มาเช มาเด็กมาเด็กครับก็ยิงก่อนเด ไอ้ห้าวกับพี่ไอ้นอนได้หรือเปล่า
รอ
อยู่นะหนู
เฮ้ย หมอปอด
Marked an open door.
โดดปั๊บปั๊บปั๊บ โดดปั๊บปั๊บปั๊บ สไลด์กระโดดสไลด์นะคะ ไปอย่านะอย่านะ พี่
ไง
ช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวหนูกำลังไป อ้ายทำไมเธอทำแบบนี้เจ้าตัวร้าย มันทำกับเพื่อนของฉันอีกแล้วน่าสงสาร
ความรักความเมตตา
เฮ้อขออีกโฟหน่อย โอ้โห ทุกคนมาล่อซื้อเพื่อนแล้ว <laughs> เพื่อนแตก เพื่อนแตกเลยอ่ะ โอ้ยน่าสงสารเลยทำไมมันทำแบบนี้ เพื่อนแตกสองเหลือเราสองคนค่ะ เรามาด้วยกัน เหลือเราสองคนค่ะ
โดนซ้ายแล้ว
แฟนฟอ เฟียวเห็นผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเขาไม่ได้ร้องแบบนี้ เขาร้องเองนะคะ มันขอมา ไกลเกิน ก็มาดิครับ เรากำลังไปเธอไม่ต้องรีบ พี่เราเข้าไปเลย ชนไปเลยจะทำไมอ่ะเอาทำไมอ่ะ
อะไรนะ
อย่าง พี่ตรงไปหามันเลย ทำไมหลบอ่ะ
เอางั้นจริงดิ
ไม่เป็นไรเลย ก็ออกไปซ้ายไงตรงหินอะตรงหินเนินหินอะแล้วก็ค่อยขึ้นไป วันอาทิตย์ เช้าสดใสของทุกคนใช่ไหม มองไม่ขยับค่ะ มอร์นิ่งไง
อ๋อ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 
คนนะเนี่ย
อ๋อ ปิง
มันอยู่ไหนอะทำไมฉันมองไม่เห็นมันอะ
อยู่สะพานก่อนนะ
มันอยู่ใกล้ๆหนูเลย มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
เฮ้ย มันวิ่งหนีเลย ไม่หนีไม่หนี
พี่ลองเน็ตลองเน็ต เจ้า มาลองกองแกงสมาแรงแกงกองโถเอ้ยมีแค่นี้จะมาชาร์จฉัน อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนี้มันห้าวจริงๆเลยคนเรา อยู่เฉยๆไม่ว่าดีจะไปยิงคนอื่นเขาอีกก็จะปะเฮ้ย นี่ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่นะก็อ่อนนะคะ <laughs> พี่มาขับรถเร็ว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพิงด้วยนะคะ คนละ1ไลค์1แชร์เด้อรถลุงเต่านะคะ เพราะว่าเนี่ย เป็นเต่าเลย <laughs> นี่แรงสุดได้แค่นี้หรอโห แย่เลยไม่มีแรงเลยอะ ไม่มีแรงเลยค่ะ แรงน้อยร้อยรีรา ตรงเถอะบางทีก็เดินไวกว่าอะไรแบบเนี้ย มาสองแต่อร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้ห้าวแต่เช้าเลยนะคะ ก็ไม่อยากขิงเท่าไหร่อ่ะก็คนมันโหดอะค่ะ <laughs> คนมันอะที่บอกเลยตื่นมาเจอพี่นี่สดใสแต่เช้าเลยนะหน้าตั้งเลยอะเอ้ยหน้าตั้งหรืออะไรตั้งเอ้ยไม่ใช่อะพูดผิดพูดผิด คิดดีไม่ได้เลยเนาะไม่ใช่คนดีนะคะไม่ใช่คนดี <laughs> คิดดีไม่ได้เพราะเราไม่ใช่คนดีนะไม่ใช่คนดีอะค่ะ ถ้าอยากเจอคนดีต้องไปทางอื่นถ้าอยากเจอคนหื่นต้องมาทางนี้ค่ะเอ้ย <laughs> ผมนี่อย่างชอบเลย <laughs> ชอบคนหื่นนะ ชอบคนหื่นหรือไม่ชอบคนหื่นหื่นนิดๆนะไม่ได้หื่นมากคือนิด นิดนึงนิดนึงก็ได้ <laughs> นิดนึงก็ได้วันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดของทุกคนนะทุกคนอย่าลืมนะวันนี้ตอน1 ทุ่มตรงเราเปิดห้องนะคะแจก UC นะมาร่วมกิจกรรมได้นะคะ400 UC ต่อ1ทีมนะคะ กินข้าวหรือกินยังอุ้ยเราเจอของดีพี่
Marked a location.
ได้ โดนยิงหัวแตก ระวังเด้อระวังสะพานเด้อ มีค่ะมีค่ะ มีค่ะพี่ มีใจค่ะมีใจค่ะ
ว้า
พี่พูดดังๆหน่อยเดี๋ยวไม่ค่อยได้ยินเลย พูดดังหน่อย ดังเงี้ย <laughs> ดังนอนต่อเอ้ย นอนทำไมเยอะแยะนอนอืดแล้วหน้าบวมนะบอกไว้ก่อนเขาบอกว่านอนเยอะเดี๋ยวบวมนะอะไรบวมไม่รู้นะ อยากบวมหรอ นี่ขนาดอื่นนะเออจะปะเฮ้ย โดดลงมาก่อน เพื่อความปลอดภัยของฉันนะคะ
อุ้ย มาแล้วโดนล้อม
Marked a location.
โดนล้อมแล้วเวรแล้ว
หนูดูอยู่พี่ ยังไงก็แล้วแต่เราก็จะรอตรงนี้ รอฉันรอเธออยู่ทำไมฉันหนาวอาจจะปะเฮ้ย
นั่นไง โดนฝั่งนู้น
Marked a location.
ก็หนูบอกแล้วตรงนั้นมีทนายอ่ะ พี่พีท ทำไมพี่พีทไม่แอบล่ะ ฉันแอบอยู่ตรงนี้แหละฉันจะกินไก่ ฉันจะกินไก่ฉันไม่ยอม
โหดอยู่แล้ว
ทนายครับวัดไม่ได้บอกเลยถ้าวัดไม่ได้วัดได้อย่างเดียวคือแตก
ใช่
แต่เรากลัว
แต่มันก็ต้องเจอตี้ข้างบน
แล้วเราก็กลัวข้างขวา
อืมอืม
ดำๆเห็นเขาจะได้ไหมคะ
นี่แน่ตัวที่มันยิงพี่
ด้านบนมี
นี่ไง
อ้าวมันอยู่ข้างนอกเหรอมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยเหรอไหวหมดนะบอกเลยให้หมดเครื่องเลยเรียบร้อยนะคะไม่รอดหรอกทุกคน
อุ้ย
อย่างน้อยก็ได้5 คิวนะธรรมดาที่ไหนล่ะ